รองเลขาธิการปปง.ที่ถูกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เชื่อมโยงว่ามีความเกี่ยวข้องกับเงิน 6 ล้านบาทที่นำไปมอบให้กับนายชูวิทย์นั้น ล่าสุดไปแจ้งความหมิ่นประมาทแล้วค่ะ พลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองเลขาธิการปปง.เดินทางไปแจ้งความนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่สน.พหลโยธินในคดีหมิ่นประมาทพร้อมเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาทหลังถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำเงิน 6 ล้านบาทจากผู้มีเอี่ยวเว็บไซต์พนันออนไลน์ไปมอบให้กับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ สำหรับบุคคลในภาพถ่ายยอมรับว่ารู้จักจริงแต่เป็นแค่การแนะนำให้รู้จักกับนายชูวิทย์เท่านั้น ส่วนที่พาดพิงถึงภรรยาว่ารับเงินจากเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์จำนวนหลายล้านบาทนั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะภรรยาของตนเองเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา โดยคนแรกที่ฟ้องคือนายอัจฉริยะ ส่วนทนายสิทธาหรือทนายตั้ม จะเป็นคิวต่อไป
ผมให้เบอร์เขาเข้าไปติดต่อกันเอง
ให้เบอร์ใครอะไร
นั่นแหละผม ให้เบอร์คนใดคนหนึ่งหรือให้ทั้งสองฝ่ายก็ไม่รู้
หมายถึงว่าให้ตัวกับ
ก็
โทร
คือให้เบอร์นายขอกับนายกให้เบอร์นายกกับนายขอประมาณนี้
แล้วเขาไปคุยกันเพื่อ
แล้วก็โทรกันเองเหมือนกับแบบผมบอกออยเดี๋ยวโทรไปเบอร์นี้นะแล้วผมบอกทางนู้นว่าเดี๋ยวเบอร์ทางนี้จะโทรมานะทั้งคนก็จะได้รู้ว่าเบอร์คนที่จะโทรมาเป็นเบอร์ใครเขาจะได้รับแล้วเขาก็คุยกันเองหลังจากนั้นผมไม่รู้เรื่องเลย คือผมรู้จักเขานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยผมเป็นผู้กำกับสืบ6แล้วเขาก็ทำมาค้าขายอยู่ในเขตแถวเยาวราชนะครับก็นานๆเจอกันทีก็มีพูดคุยกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ไปอะไรกันนักหนาแต่ว่า ถ้ามันอยู่ในวิสัยที่เราประสานงานได้ผมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วผมก็ประสานให้ก็แค่นั้นเอง